อย่ามาเกาะหลังนะไอ้เจ้าแมลงสาบ
แม็กแจ็คเข้ามานี่ดิ
ไม่ได้ด่าว่าสัตว์ประหลาด
แม็กนั่งลงมา ลองหล่นแล้วลูกหล่นนะ หล่นนะ หล่นนะ
เอาแมลงสาบ
จะเอ๋ จะ จะ บุตรบุตร
ไอ้แมลงสาบบิน
จะ
อย่าไปยุ่งนะไอ้แมลงสาบ
เอ้ย โอ้ย
ไอ้แมลงสาบ ไอ้แมลงสาบ
นั่งลงลูกนั่งลง
อัจฉริยะเจอ
อ้าตูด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 
จุจีจี
ตูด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 ปะตูดปะตูด ตูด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 แจ็คขยับมาหาแม่นี่
แม็กเลยล่วงเลยล่วง
เอาน้องลงแล้วแล้ว
อุ้ยจับหำใครวะ
ลงลูกลง ลงมา น้องแม็กลงมานี่ แม็กลงมา ลงมาลูกลงมา มาหนูไป
โดนหูเต็มๆเนี่ยแม่ เอามาใหม่มาใหม่